Laravel Framework นะครับผม เออ RESTful RESTful Web Service หรือ อาร์ ดับเบิลยู เอส คือ Web Service ที่ใช้สถาปัตยกรรมของ REST ซึ่ง R อาร์ ดับเบิลยู เอส จะอนุญาตให้ระบบ Request เข้าถึง Resource บนเว็บ โดยใช้ชุดคำสั่งที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้า โดยจะมีการโต้ตอบที่ใช้ REST อยู่บนพื้นฐาน Hypertext Transfer Protocol หรือ HTTP นั่นเองนะครับผม จะ RESTful จะประกอบไปด้วย Client กับ Server Client นี่ก็จะเป็นผู้ที่เข้ามา Request หรือยื่นคำขอที่จะขอข้อมูล ส่วน Server Server นั้นเป็นผู้ที่ให้บริการนั่นเอง เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลหรือ Response ข้อมูลไปยัง Client นั่นเองครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหรือรูปภาพที่จะสื่อถึงการทำงานของ RESTful API นั่นเองนะครับ ก็จะมี Desktop หรือ Mobile Desktop หรือ Mobile นั้นก็จะเปรียบเทียบหรือเหมือนเป็น Client นั่นเองที่ต้องการข้อมูล โดยเราจะส่ง Request ไปยัง API Gateway หรือเรียกง่ายๆก็คือประตูนั่นเอง ซึ่งประตูเนี่ยประตูนั้นก็จะมีกุญแจหรือ key หรือข้อมูลต่างๆของเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น JSON format JSON format ส่วนใหญ่เมื่อ Client ขอ หรือส่ง request ไปยัง Server Server ก็จะ response ข้อมูลข้อมูลจะอยู่ในลักษณะ JSON format นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ JSON ในการส่งข้อมูลไปยัง Client นั่นเองก็จะดูในรูปแบบนี้นะครับผม ก็จะมี ไอ ดี Title Description แล้วก็ Author แล้วก็ ไอ ดี ต่างๆ ข้อมูลที่เขาส่งไปยัง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนั่นเองนะครับ ถัดไป HTTP method ที่เราควรรู้ get นั่นก็คือการร้องขอ หรือดึงข้อมูลจาก Resource Post เป็นการสร้างหรือเพิ่มข้อมูลใหม่ใน Resource Put เป็นการอัปเดตหรือแก้ไขข้อมูลที่มีอยู่แล้ว หรือสร้าง Resource ใหม่ Delete เป็นการลบข้อมูลที่มีอยู่แล้วใน Resource อันนี้ก็คือ HTTP method ที่เราควรรู้นะฮะ ถัดไป HTTP HTTP Response Status Code ที่เราต้องรู้ หรือง่ายๆก็คือสถานะที่เราต้องรู้นั่นเอง ศูสองศูนย์ศูนย์โอเค แสดงว่าก็คือคำสั่งของเราก็คือสมบูรณ์หรือตรงเงื่อนไขของเขา สองศูนย์หนึ่ง create หรือเราสร้างข้อมูลใหม่ หรือเราโพสต์ข้อมูลใหม่นั่นเอง สี่ศูนย์หนึ่ง unauthorized unauthorized ก็จะเป็นการที่เราเอ่อไม่ใช่เรา การที่ผู้บริการหรือเว็บหรือฝั่งเซิร์ฟฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั้นเขาไม่อนุญาตหรือเราส่ง Request หรือส่งข้อมูลที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นั้นไม่ถูกต้องตามที่ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ต้องการนั่นเอง สี่ศูนย์สาม Forbidden ก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกซ่อนหรือข้อมูลที่เขาไม่อนุญาตนั่นเอง สี่ศูนย์สี่ ก็คือ not found not found นี่ก็จะเป็นข้อมูลไม่มีครับ unparsable entity ก็จะฝั่งเซิร์ฟเวอร์มีการประมวลผลไม่ผ่านหรือเราส่ง request ข้อมูลไม่ถูกต้องก็จะมี สี่ศูนย์สองสอง ถัดไปก็คือ ห้าศูนย์ศูนย์ ก็คือ ห้าร้อย Internet Server Error อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้ให้บริการก็คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีการ Error อุปกรณ์ไม่อำนวยต่างๆ นานา ก็จะเป็นฝั่งของผู้ให้บริการนั่นเองนะครับ ถัดไปนะคะ การที่จะพัฒนาหรือทำ RESTful นั้น เราต้องมีเครื่องมือ ถ้าเรามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องติดตั้ง ถ้ายังไม่มีก็ติดตั้งนะครับ เราจะแนะนำ XAMPP เว็บจำลองนะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ถัดไปก็จะติดตั้ง Composer นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Postman Postman นี่ก็คือโปรแกรมที่ใช้ Test API นั่นเองนะครับ ถัดไปก็คือ install วี เอส Code หรือ PHP Storm ก็จะเป็นเครื่องมือในการเขียนโปรแกรม หรือเป็นเครื่องมือในการสร้าง หรือกำหนด API นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการสร้างโปรเจกต์ใหม่ ก็เราไปยังที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็ใส่คำสั่ง cd ไปยังโฟลเดอร์ที่เราต้องการก็ใส่ใส่คำสั่ง project directory เราดูก่อนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่คำสั่ง composer create project laravel laravel slash laravel RESTful A P I นั่นเองนะครับ แล้วก็ตาม cd RESTful A P I แล้วก็ PHP artisan ก็จะรันเข้าสู่โปรเจกต์ของเราที่เราสร้างก็สามารถดูได้ที่ localhost port แปดพัน นะครับ อันนี้เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราต้องไปดูในไฟล์ .env นะครับ เราต้องไปจัดดูในส่วนของ database แล้วก็ host ว่าถูกไหม port ถูกไหม database name ถูกหรือเปล่า username root ไหม แล้วก็ password อะไรก็จัดการให้มันเรียบร้อยตามที่ database ของเราได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องรู้และต้องทำความเข้าใจนั้น ก็คือ E R diagram นะครับ การที่เราจะทำการที่เราจะทำ A P I นั้น เราต้องรู้ว่าอันไหนข้อมูลมี relation กับ table ไหน ข้อมูลนี้เป็น foreign key field นี้เป็น primary key เราต้องรู้นะครับ อันนี้ก็คือก็คือ my endpoint RESTful A P I อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเวลาที่เรารันว่า P H P artisan r colon l ก็จะแสดงว่า method นี้เป็น method post นะครับ method นี้เป็น method get method นี้เป็น method delete แล้วเราดูที่ U R L U R I นั้นก็คือที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ ส่วน name นี้ก็คืออยู่ที่เรากำหนดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูดูในส่วนของ action action เราก็จะดูว่า U R L บรรทัดนี้มี action ที่ controller ไหน อยู่ในคลาสไหน เราก็สามารถดูได้นะครับ ส่วน middleware นี้ก็คือความปลอดภัยนั่นเองนะครับ หรือการแบ่ง session ครับผมเริ่ม เมื่อเราสร้างโปรเจกต์เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะสร้างไฟล์ migrate สำหรับตาราง user นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามคำสั่ง P H P artisan make migrate create user table ก็จะสร้าง table สำหรับ user นะครับ ส่วนถัดไปเราก็จะสร้าง migrate สำหรับตาราง post ซึ่งเราจะโพสต์ข้อมูลในนั้นนะครับ ก็ P H P make migrate create post table ครับ ถัดไปเราก็จะสร้างไฟล์ migrate สำหรับตารางที่เราอยากจะคอมเมนต์นะครับ P H P artisan make migrate create comment table ก็ กด enter ไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสร้างอีกส่วนหนึ่งก็คือ migrate สำหรับตาราง user follow ก็พิมพ์คำสั่ง P H P artisan make migrate create user follow table ก็ตามคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ ถัดไปก็จะสร้างในส่วนโมเดลก็คือฐานข้อมูลที่เราจะจะที่จะเก็บข้อมูลเมื่อเราสร้างนะครับ ก็เมื่อกี้เราสร้างของ user ก็จะสร้างโมเดลของ user หลังจากนั้นก็จะสร้างของ post ก็เป็นฐานข้อมูลสำหรับ post ถัดไปก็จะมีจะมีของ comment อ่าก็จะสร้างโมเดลของ comment นะครับ ก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ตามสไลด์ของเราเลยได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Factory หรือ Seeder การสร้างไฟล์ user factory และ seeder นั้นก็จะเป็นเราจะบอกในทีละส่วนก่อนนะครับ Factory ก็เปรียบเสมือนก็เป็นตัวช่วยของโมเดล ในส่วนของแต่ละคลาส Seeder นั้นก็คือชุดข้อมูล ชุดข้อมูล เพราะว่า Factory กับ Seeder นั้นใน Laravel มันช่วยอำนวยอำนวยความสะดวกในการเก็บข้อมูล หรือเราไม่ต้องป้อนทีละตัว หรือไม่ต้องป้อนใหม่ เพราะว่าเราเก็บอยู่ใน Seeder เรียบร้อยแล้ว แล้วโครงสร้างก็อยู่ใน Factory เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถัดไปเราก็จะสร้างในส่วน Controller เป็นส่วนที่สำคัญในการควบคุมหรือการที่จะให้ การที่จะให้มันมี action หรือว่ามีเงื่อนไขหรือกำหนดอะไรต่างๆ นานาก็ต้องสร้างมันขึ้นมาก็คือ user controller ก็จัดการในส่วนของ user post controller ก็จัดการในส่วนของข้อมูลของ post ถัดไปก็ comment ก็ post comment controller ก็จัดการในส่วน comment controller แล้วก็ user following ก็ controller ก็จัดการของของ follow follow นะครับ ก็จะแยกเป็นส่วนทีละส่วน เพื่อไม่ให้เรานั้นสับสนนะครับ แล้วก็สร้าง สร้าง controller แต่ละอันให้เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ถัดไปนะครับผม ถัดไปก็จะสร้าง route เพื่อกำหนดเส้นทางของ ยู อาร์ แอล นะครับ รูปแบบในการกำหนดก็จะใช้ route และก็ resource ของมันนะครับ เราก็ สีแดงนี่ก็คือ resource เราก็จะให้มันเป็นในรูปแบบไหนเราก็สามารถกำหนดในของ resource ได้นะครับ ก็จะอย่างเช่น user slash slash index แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนสีเขียวนั่นคือ controller path เราก็กำหนดว่าเมื่อ user เมื่อคนที่ส่ง ยู อาร์ แอล ตามตามลิงก์ที่เราตาม ยู อาร์ แอล ที่เรากำหนดนั้นก็จะมีในส่วนของ controller เป็นส่วนที่จัดการว่าจะดึงข้อมูลนี้หรือ ยู อาร์ แอล นี้จะทำให้ลบข้อมูล เราก็สามารถกำหนด controller ของเราได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็จะ test ลงใน Postman ก็คือโปรแกรมสำหรับในการที่จะ test ยู อาร์ เอ่อจะ test API นั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับใช้ Laravel Practical หรือสร้าง Transport Data Optional ก็คือเราต้องติดตั้งแพ็กเกจของเขาก่อนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งเพื่อจะแปลชุดข้อมูลนะครับ ชุดข้อมูลจะแปลในอยู่ในรูปแบบของ JSON นะครับ JSON JSON นั้นส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้อยู่ในรูปแบบ JSON นะครับครับก็ติดตั้งแพ็กเกจตามคำสั่งนี้เลยครับ ก็ composer request ถัดไปก็ติดตั้งในส่วนของที่เราจะแปลในส่วนไหนบ้าง ก็จะมีชุดข้อมูล user ก็จะติดก็จะใช้คำสั่งนี้ในการติดตั้ง เพื่อจะแปลชุดข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบ JSON ก็ artisan make transformer user transformer ก็ใส่ใส่ไปเลยนะครับ ตามคำสั่งนี้ได้เลยนะครับ user แล้วก็สร้างไฟล์ post แล้วก็ไฟล์ comment เรียบร้อยทุกอย่างนะครับทำ paginate เพื่อจะแบ่งหน้าของชุดข้อมูลนะครับ ก็อย่างเช่นว่าเราดึงตัวแปรหรือดึงข้อมูลจากโมเดล user เราก็จะจะให้ฝั่ง client ทีละทีละทั้งหมด หรือว่าทีละ สิบห้า ก็อยู่ที่เรากำหนดนะครับ ก็จะแบ่งหน้าข้อมูลไปนะครับผม Sorting และ Filtering อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ Controller นะครับ เพราะว่าเมื่อเรากำหนด ยู อาร์ แอล หรือ Path เรียบร้อยแล้ว ก็จะกำหนดว่า เราจะดึงข้อมูลมาจากไหน ก็จะให้ Controller นี้เป็นตัวจัดการนะครับ อย่างเช่นโค้ดนี้ ตัว dollar sign post เท่ากับ post อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็น controller ของ post ก็ query ข้อมูล เมื่อ เมื่อมีคนส่ง request มา มีตัวแปร Q ให้ตรวจสอบว่าตัวแปร Q มาไหม ถ้าตัวแปร Q มาก็จะ get ในในค่าตัวแปร Q แล้วก็ post เมื่อมี title ที่เหมือนกับตัวแปร Q ก็จะให้มัน ถ้าตรงเงื่อนไข if ก็จะให้มัน return เป็น data response response เป็น JSON เป็นชุดข้อมูล ถ้าไม่ใช่ก็จะอยู่ในเงื่อนไข else if ก็จะส่ง request เมื่อมี shop by อันนี้ก็จะเป็นตัวแปรของ shop by ถ้าไม่มีตัวแปรของ Q ก็ shop by request get shop by รับค่า shop by แล้วก็ post ข้อมูล order by shop by ก็เมื่อเมื่อมีตัวแปร shop by ก็จะ return ข้อมูลเป็นชุดคำสั่ง JSON นะครับ response response นะครับ เรื่องถัดไปก็จะเป็น J W T ของ out J W T นั้นก็คือ J W T นั้นก็คือ JSON Web Token นะครับ เพื่อให้ RESTful API ของเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เราก็จะมี ยู อาร์ แอล ครบตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ และมีวิธีการติดตั้ง และมีวิธีการใช้งาน J W T ครับผม เรื่องถัดไปก็เป็นเรื่อง rate limit นะครับ อันนี้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เมื่อเรามีการพัฒนา RESTful API เราต้องกำหนดว่า user นี้เขาสามารถส่ง request ในระยะเวลาหนึ่งได้กี่ครั้งต่อวินาที อย่างเช่น เขาส่ง เขาส่ง request ไม่ได้ไม่ได้เกิน หนึ่งร้อย ครั้งต่อวินาที ถ้าเกินก็จะได้รับค่า error ถ้าไม่เกินก็จะไม่ได้รับค่า error ก็ใส่ limit ให้มัน เพื่อเพื่อป้องกันให้ไม่ให้ client ส่งแบบรัวๆนะฮะทำให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเรามี มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ การพัฒนา RESTful API ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ